หนูมาทำอะไรตรงนี้ เธอ เธอ มาแอบกินขี้จิ้งจกใช่ไหมเนี่ย ฮะ ดูทุกคน เผลอไม่ได้ เนี่ย มาแอบไปอีกแล้ว แอบกินขี้จิ้งจกอีกแล้วใช่ไหม กินกินอะไรกินอะไรฮะ แม่กวาดออกไปหมดแล้วจิ้งจกเนี่ย เดี๋ยวท้องเสียนะ ไหนดูปากสิ แอบกินเปล่า ไหนดูปากแอบแอบตลอดเลยเนี่ย มันจะกินบ่อยไม่ได้นะ เออ แล้วท้องมันร้องด้วยนะทุกคนเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะนี่ กินไปหลายขี้แล้ว ไหนแม่ดู ว่ะแล้วกินขี้จิ้งจกตลอดไม่ได้นะแม่แอบดู เนี่ยชอบมันเล็มตรงเนี้ย มันจะมีจิ้งจกตัวอ้วนๆนะ จิ้งจกทะเลอ้วนอ้วนทุกคน แล้วขี้ก้อนใหญ่ ห้ามกินนะลูกนะ เออ ไม่กินไม่กินหงุดหงิดหงุดหงิด แม่แม่ถามแล้วหงุดหงิด